มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มีโดนจับมินนี่ปาดน้ำตา เล่าเสียงสั่น ลูกเอารูปมาให้ดู บอกแม่โดนจับ 28 กันยายน 2566 นางสาวธัญนันท์หรือว่าสุชานันท์สุจริตชินศรีหรือว่ามินนี่ หนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์ พร้อมด้วยทนายความเดินทางมาที่บกน.5 นะคะ เพื่อที่จะชี้แจงกรณีปรากฏภาพคู่กับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บัญชาการสสพ.4 หนึ่งใน 8 ตำรวจผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งเป็นลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.บอกว่าส่วนตัวรู้จักกับพันตำรวจเอกภาคภูมิหรือว่ารองหนึ่งตั้งแต่ปี 2563 หลังพบกันในงานเลี้ยงที่จังหวัดเลยและคบหากันระยะเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะเลิกราไปเพราะว่าทราบว่าเขามีครอบครัวแล้ว กระทั่งปลายปีที่แล้วบังเอิญกลับมาเจอกันและพูดคุยกันอีกครั้งในช่วงเวลาหนึ่ง รองหนึ่งจะยืมเงินตนบ้างเป็นปกติ คืนบ้างไม่คืนบ้าง อาจเพราะว่าเงินเดือนตำรวจไม่มากนัก แต่ว่าส่วนมากคนอื่นจะโอนให้เพราะว่าตนเองอยู่ต่างประเทศ มินนี่กล่าวต่อว่าส่วนภาพที่ปรากฏนั้นเป็นภาพที่ตนเองถ่าย แต่ว่าถูกตำรวจสปอสตร.ชุดที่ 4 เข้าจับกุมและยึดโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวของตนเอง มีตำรวจนายหนึ่งชื่อว่าเจ อีกนายหนึ่งตัวสูงๆคล้ำๆน่าจะสังกัดตม.จึงตั้งคำถามว่าภาพดังกล่าวหลุดไปได้อย่างไร ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนเพราะว่าตนเอง ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน และตำรวจสองนายนั้นยังบังคับให้ตนเขียนยอมรับว่ารองหนึ่งนั้นมีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บพนันของตนและก็กระทั่งเรื่องเกิดขึ้นนะคะ หากตนยอมรับและทำตอนนั้น ตำรวจก็คงได้สิ่งที่ต้องการไปแล้ว ส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมีเพียงตนเองที่รู้จักท่าน แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่รู้จักกับทนายตั้มหรือว่าสิทธาเบี้ยบังเกิด รวมถึงไม่รู้จักบอสตานเจ้าของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ ส่วนตัวก็อยากจะทราบว่าทุกวันนี้เขาอยู่ที่ไหน พร้อมปฏิเสธว่าตนไม่ใช่เจ้าแม่เว็บพนัน ตนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ขายส่งเสื้อผ้าแฟชั่น ส่วนตัวต้องขอโทษพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วก็พี่เอสุภชัยที่เคยถ่ายรูปร่วมกัน แล้วก็ขอโทษรองหนึ่งที่ตนโทรศัพท์หาตอนที่ถูกจับเป็นคนแรกทั้งที่ตำรวจให้โทรหาญาติ แต่เพราะตนไม่รู้จักใครจะทำอะไร ยืนยันไม่ได้ซัดทอดตำรวจทั้ง 8 นาย และไม่ทราบเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีมินนี่กล่าว และกล่าวต่อว่ากำลังพิจารณาให้ทนายความฟ้องร้องบุคคลที่กล่าวหาตนด้วย พร้อมย้ำว่าไม่มีใครสั่งการหรือวางบทให้ตนมาทำอะไร โดยจะไปยื่นคำร้องคำชี้แจงที่สน.ทุ่งมหาเมฆและลงบันทึกประจำวันเอาไว้ โดยมีช่วงหนึ่งที่มินนี่ปาดน้ำตาเล่าเสียงสั่น ลูกเอารูปมาให้ดู บอกว่าแม่โดนจับ ตั้งแต่เกิดเรื่องเป็นห่วงลูกมาก พ่อแม่ก็เดือดร้อนมาก จะกลับไปกราบขอโทษท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ